สวัสดีครับพอลลี่คร
สวัสัดีครับสวัสดีครับพ้ออีกแล้ว
บ นะครับบรรยากาศเก่าๆเนาะแดด
พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วผู้เก่าติ
แดดดีๆคือเก่านะครับสำหรับแนวทาง วันนี้ตามลาวพัฒนาได้อมื้อนี้
ครับครับ
วันนี้มีลาวพัฒนา
มื้อนี้มีลาวพัฒนาครับ
วันศุกร์เนาะ
ตำตำลาว
มื้อนี้วันศุกร์แล้วครับ
ศุกร์วันที่เก้านะครับพฤษภาคมสองห้าหกแปด ตามเพื่อเอาสำหรับผู้มักแนวทาง
ไว้เทิงฝันดีเดะเป็นตาไปทั้ง ลาวทั้งหยังเราอยู่เดะ
เอาเอาเอาฝันยังไงพอ
สิเกริ่นฝันน้อยๆให้ฟัง
เออเกินเกิน
ฝันว่า อั่น เขาสิพาไปเบิ่งสวรรค์บัดนี้
อืม
อืม
ฮ้วย
ใช่ไหม
ไปเบิ่งจั่งใดน้อนี่วะ พอเว้าแป๊บเดียวเขาพาไป เอ้า เอาสวรรค์ห่าหยังมารกแท้เดะ
เป็นจั่งใดจังหวัน
มันโลดเป็นรกรกเป็น จั่งใดล่ะ เป็นมีน้ำมีหยังอุดมสมบูรณ์เบิดแหม
เอา อืม
เหลียวไปทางใดเขียวชอุ่มเบิด ไปเลยเดะ ได้ขึ้นไปเที่ยวไปเบิ่ง บัดนี้ว่าเจ้าของลงมาแล้ว ว่ามายืนเลยยืนขึ้นเหลียวเทิงฟ้าเบิ่ง พัดเป็น เป็นไอ้ คือจั่งทุ่งนาเรานี่แหมสามช่อง สามทุ่งว่าง่ายง่าย เป็นคือทุ่งนาเราสามทุ่งเรียงกันอยู่เทิงฟ้า เป็นขาวขาวเป็นช่องอยู่คือจั่งมันเมฆ เมฆมันเปิดช่องให้เห็นนี่ ก็เลยว่า เขาเลยว่าได้ยินแต่เสียงเว้าว่า นั่นล่ะหม้องไปมาหว่างหนึ่ง คันเบิ่งจั่งหนึ่งคันผู้ว่าบ่เคยไปเขาก็สิว่าไป อั่น ไอ้โลกต่างดาวว่าจั่งซี้แหม
อืม
คิดว่าสิแม่นเพื่อนบ้านเราเดะ
โอ้ตัวนี้ไว้ตั้งดาวเนาะ
เออ
ตัวได้แล้วพอ
เพิ่นว่านี่ล่ะคันผู้จั่งหนึ่งว่าเจ้าของไปต่างดาวมาแล้วเขาว่าจั่งซี้แหม
อืม
อ้าว
เงี้ยเหรอพอดี
ทรงแปลกแปลกเดะ
ตีบ้างได้ล่ะ
ผมสิตีว่าจั่งใดก็คิดว่ามันสิเป็น ลาวพัฒนาเรามื้อนี้
อืม ตัวไหน สามหนึ่งเลยสามตีเลขวะ
ฮะ มีในใจแล้วมีในใจแต่ว่า
เอา
แต่บ่บ่ทันได้ตีเลขแต่ว่าสิตีใส่ฮานอยเรานี่ซะก่อนนี่
ว่าตีเสเล่าเดี๋ยววะ
แม่นครับ
ตัวไหนล่ะตีเสเล่า
ตีใส่ลาวเดี๋ยวนี้
หรือฟันไหม
โอ้ฝันน่ะ
เออ
นี่มันสิตีว่าหยังหือเป็นคือทุ่งนาเราสามทุ่งเรียงกันเลยเดะ
เออหน้ากระสะหน้ากันหนึ่งแล้ว
ตามตรงกับสาม
อ่าสาม
สามก็ต้องเป็นสามอยู่เดะ
หน้าสามตรงเนาะ
เออ
สามหนึ่ง
ก็อาจจะเป็น
เป็นช่องสี่เหลี่ยมเลยสามช่องเลี้ยวขึ้นไปนี่เห็นเลย
ก็อาจจะเป็น หนึ่งสี่สาม หนึ่งสามสี่
อืม
ตีได้ไหม
อืม
หน้าสี่เหลี่ยมว่าเราก็ต้องสี่
อา
มีสามก็คือต้องมีสาม
มันเป็นจั่งซี้เดะหมอรวย
อ่า
เหลียวขึ้นไป มันนี่เป็นคือจั่งพวกอีเกิ้งรึดวงจันทร์เรานี่แหม
เออ
เห็นเป็น เว้าง่ายง่ายคือโลกอีกโลกหนึ่ง เหลียวขึ้นไปแล้วเห็นเพ้อเว้ออยู่สามช่องอยู่อั่นหม้องโลกอันนั้น
ครับ
นี่ตีว่าสามศูนย์
โอ้สามศูนย์เนาะ
อืม
อ่ะตามพอลี่มาเนาะ
เพราะว่าเห็นเป็นสามช่องเลย
เพิ่นมาสามศูนย์เขาก็ว่าสามศูนย์ตามเพิ่นน่ะนะครับ
เออ
แต่ว่ามันนี่ก็คือลาวพัฒนาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาพอลี่โชว์อันชุดลาวพัฒนาสูตรหนึ่งพอลี่นะ สูตรดังเดิมสูตรเคยเขาดีเด้อนะครับสูตรนี้เคยเขาหาตัวหกตัว
สูตรนี้ไหม
สามตัวมาแล้วสี่ตัวมาแล้วนะพอลี่นะ
สูตรนี้เคยเข้าห้าตัวสี่ตัวครับ
อ่ะมันชัดๆนะครับ
ก็เลยว่าตอน ผิดพลาดน้อยๆบางหนึ่งก็ว่าอยากลองอันใหม่เบิ่งเห็นมันคือเลขงามแท้ อันนี้เป็นชุดที่เคยเข้าประจำครับ
ครับผมนะครับแปดศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดหกเก้าเด้อครับเลขเด่นแปดหกเลขเบิ้ลหกหกศูนย์ศูนย์เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมตามนี้นะครับเพิ่งเอานะครับผู้มักน้องพอลี่เลขรายวันเลขลาวพัฒนานะครับ
คุณตุ้ยเห็นเลขเด่นบ่ลองลองเด่นกับอันนั้นให้เพิ่นฟังดู
ถือว่าสุด
เลขเด่นเลขเด่นมีแปดมีหก
อืม ยังไม่ไม่ตีจะหน่อยนะ
เลขเด่นมีแปดมีหก
เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลก็หกหกศูนย์ศูนย์
ครับผมอืมเอาโชว์ชุด
เว้าไปเว้ามาอันผู้ใดหลงผู้ใดลืมเนาะ
โชว์ โชว์ชุดเตรียมพอเรียกว่านะ
ครับ
ชุดเตรียมนะครับ
เบิ่งชุดเต็มครับ ที่ยังบ่ทันได้ไอ้
อืม
เฮ็ดมาให้เบิ่งว่าสี่ตัวในใจอันที่เก็งไว้ที่ว่าเฮ็ดมีสิทธิ์ไปมีสิทธิ์ออก
อืมตัวใดไปเลย
แม่นตัวใดบ่ทันได้วงให้ครับ
เสียวงพอเรียกอ่ะเอาวงก่อนนะมาสั่น
ครับ หลังจากเบิ่งนี้แล้วสิวงให้ครับ
อ่าวงให้พอเรียก
ให้เพิ่นเบิ่งเต็มๆก่อนนะ
ครับพอเรียกผู้วงเด้อนะครับเพิ่นมังใด
ครับครับ
เอาเบิ่งมาเพิ่น
อ่าครับ
หรือให้บ่มีอาหารพอเรียกก็เพิ่มเติมเอาหรือให้วงให้ไป
เอา หมอรวยวงหมอรวยวงสิเป็นผู้ว่า
อ่ะเว้ามาพอเรียกมามา
มักอยู่เดี๋ยวนี้คือเจ็ดหก
อืม
เจ็ดหก
เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์หกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเนาะโอ้นี่เดี๋ยวอ่า
แล้วก็แปดหกครับสี่ตัวครับ
สี่ตัวมากกว่าหมู่
ครับ ครับนี่แหละ
ตัวได้มากกว่าหมู่
ตัวที่มักกว่าหมู่สิมักกว่าหมู่เดี๋ยวนี้คือไอ้เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าอ่ะ
ครับ
อืมไม่หนีไปตัดให้เนาะเอาลืมตัดเจ็ดเก้าตัว
ตัวเก้า
อ้าวเจ็ดเก้าบ่มีติ
นี้ ลืมตัดเอาตัวนี้ละอ่ามักมักกว่าหมู่เด้อนะครับ
ครับ
อ่ะ
ไล่เบิ่งไล่เบิ่งคักก็ได้จังได้มาให้เบิ่ง
อ่ะโชว์เขาเลยบัด
เจ็ดเก้าเลขตัวว่างหันเนาะมันออก
เออ กับวันนี้เดี๋ยวมันดอกเก่าๆ
ครับ
มันออกมันออกคือเก่าน่ะ
เดิมๆดอก แม่นนะครับ ตามนี้ได้อนะครับ มีตัวเน้นเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์เก้าแปดหกนะครับ ตัวมักกะมูมันเจ็ดเก้าเด้อนะครับ
ครับไอ้ที่วงไว้นี่คือมาไล่ทบทวนสามรอบครับจังได้มาวงให้
อืม อืมตามนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาพอลี่ผู้ใดมักนำกระจัดไปเด้อพี่น้องมาแรกนะครับหรืออยากความฝันเพิ่นประกอบกันแล้วแต่เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมฝากไว้นะครับด่วนๆ
หน้าสามธงอยู่กับโลกอีกใบหนึ่งที่มองเห็น
อืมอืม ครับผม
มันสิแม่นอิหยัง
อืมนะครับความฝันประกอบเนาะ
แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้ถือว่าฝันแปลกอยู่คันว่าเจ้าของฝันหลายหมอรวยฝันหลายกว่านี้นี่ <laughs> มาคิดเบิ่งแล้ว
เอาเดี๋ยวเด็กกับฝันนิดเดียวนี่
เฮ้ย เออมันฝันดีนำเพิ่นลางเที่ยเพิ่นก็สิคิดว่าเอ๊ะมันแม่นบ่คือมันแต่งเอา
เออ เออ
ความฝันนี่มันเป็นจั่งใดคือสิฝันคักฝันแน่นี่
พอลี่พอลี่ฮู้ว่าเป็นหยังสวรรค์ก็ได้หก
อา
พอลี่ฮู้ว่าเป็นหยังคือสวรรค์ก็หก
เป็นหยัง
คือคนส่วนใหญ่เขาจะไปนรก ทางมันเลยเปลี่ยน
ติ
สวรรค์คนไปหน่อยมันเลยหก
เอ้า
บอก
ฮ้วยว่าไปทั่วปานเคยไปมาหลายสวย
คนไป
เอา
หมอรวย
คนไปแต่นรก
เขาไปน้ำพาน้ำเจ้ามาดูฟังดูเด้
คนไปแต่นรก
ฮะ
แม่นไปน้ำพาน้ำเจ้าอยู่ได้ยินประจำอย่างนั้น
เลยว่าโอ้ยืนเหลียวเบิ่งซะถอนดอก ป๊าดมันคือรกแท้
คือคนหลายๆส่วนใหญ่บ่ค่อยได้เฮ็ดบุญได้ทานว่า
ไปเหลียวไปทางไหนเขียวชอุ่มหมด
ศีลอันเพราะศีลก็บ่ได้ถือภาวนาก็บ่ได้ทำนะครับ
ไปแต่หม้องอัน
พวกยมบาลเขาสิเฮ็ดให้เป็น เมียนรกเขาสิเห็นเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็น สิ่งน่ารื่นเริงเขาสิสนใจมุ่งไปแต่นรกอะนะ
อืม
เขาตัวตาเฮานะ บาดคนเหลียวไปสวรรค์เนี่ยมันสิเป็นหกเป็นป่าเป็นหนามคนสิบ่ไปบ่นะ
อ้อ อืม
อันนี้เฮาฟังจากไผจากเจ้าประเทศมาแล้ววะ บอกสู่ฟังซื่อดอก
บ่แม่นพาตั๋วเรามาอีกต่อหนึ่งหรือ
ตัวกับตัวกับตัวต่อแล้วเนาะ
<laughs> หม้องบ่เคยเห็นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเราสู่กันฟังเนาะ
ครับ
เอานะครับก็ถือว่าพอลี่ให้มาแล้วเด้อนะครับ ตัวเด่น ของเพิ่นนะครับเจ็ดหกนะครับ อืม นะ
ครับ
อ่ะช่วยอีกเสียงหนึ่งพอลี่ชุดเตรียม
ครับครับ
ให้ไม่อ่าให้ไม่ตื้อเลยอ่า
ไหนครับ
อ่าตามนี้เด้อนะครับ
โซ่
ให้โชคให้มานำพอลี่เด้อนะครับสำหรับความฝัน เรื่องพอลี่นะครับ อาจจะเป็นเล่าก็ได้ อาจจะเป็น ความฝันก็ได้นะครับอาจจะเป็นชุดเพิ่นเฮ็ดมาแล้วนะครับ ชุดถอดรหัสเล่าเนาะ อืมกับมีให้มาหาโตวเป็นตัวเน้นนะครับเจ็ดหกศูนย์เก้าแปดหกศูนย์หกเจ็ดเก้าเด้อนะครับช่วงมานแรกนี้นะครับเฮงมาปังลำลำรวยๆกันทั่วหน้าเด้อนะครับสำหรับทางพอลี่ อ่าก็ต้องขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางให้ดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ การให้แนวทางก็มีเขาไม่รู้ธรรมดานะพอลี่เนาะ
ครับครับ
มันมีไฟหูว่าเลขจะออกตัวใดนะครับ ที่ให้ได้ก็คือมีแต่ ความใส่ใจในการทำงานของพอลี่เนาะ
ครับครับ
เที่ยงคืนก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดด้วย ความพยายามของเพิ่นนะครับแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี กับชงมานกันด้วยดอก มีเขาไม่รู้เป็นธรรมดาสวัสดีครับขอบคุณพอลี่หลาย